เกิดอะไรขึ้นกับตลาดดิวัน มีร้านดังต่างๆมากมายเนี่ยก็คือได้รับแจ้งให้ปิดร้านแล้วก็ย้ายร้านออกภายในเจ็ดวัน เอ้าไม่เห็นจะเป็นไปตามสัญญาเช่าที่เรามีเลย สัญญาเช่าที่เรามีมันอยู่เป็นอีกหลายปีนะ ทำไมอยู่ดีมามีสิทธิ์อะไรไล่ออก ซึ่งในเคสเนี้ย คนที่ลงทุนร้านส่วนใหญ่อะค่ะ ก็คือไปทำกับคนที่มาเช่าที่ดินต่ออีกทีนึง ดังนั้นแล้วมันก็เป็นสัญญาเช่าที่ผูกพันกันตามระดับนั้น แต่มันไม่ใช่ผูกพันกับเจ้าของที่ดิน ซึ่งมีสิทธิ์ที่เต็มร้อยนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะลงสัญญาเช่ากับใครอะค่ะ คุณต้องตรวจสอบกรรมสิทธิ์ก่อนนะ วิธีการตรวจสอบกรรมสิทธิ์ก็ไม่ยากค่ะ ก็ไปเช็คที่กรมที่ดินเลยค่ะว่าที่ดินผืนนี้ใครเป็นเจ้าของ เวลาลงนามสัญญาก็ลงตรงกับเจ้าของจะปลอดภัยที่สุด แต่หากว่ามันมีเรื่องของอ้าวมีคนมาเซ้งต่อหรืออะไร อย่าลืมขอดูสัญญาที่ทางผู้เซ้งนั้นทำการค้านั้นได้ทำสัญญาไว้กับเจ้าของที่ดิน เพื่อจะได้ดูค่ะว่าเขาเซ้งมานานแค่ไหนแล้วระยะที่เขาเซ้งเนี่ยจะอยู่อีกนานแค่ไหน ถ้าเราบังเอิญมาในช่วงแรกๆก็ไม่น่ากังวลค่ะ แต่ถ้าเราดันมาลงทุนตอนช่วงปลายสัญญาแล้ว แล้วเราได้ลงทุนไปแล้ว เงินตรงนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้คืนทุนเลย กลับต้องปิดร้านทิ้งแบบนี้มันจะเกิดปัญหาได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสัญญาให้ดีค่ะ ลงทุนลงอะไรไปไว้ ลงสัญญากับเจ้าของที่ดินเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย หรือถ้าไม่ได้อย่าลืมตรวจสอบสัญญาคู่แรกก่อนนะคะ ก็คือคู่ที่เป็นของเจ้าของที่ดินกับผู้เซ้งนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะลงทุนมั่นใจปลอดภัย ลงทุนได้อย่างหายห่วง ผลตอบแทนได้สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แพรรินแนะนำการลงทุนจำนองขายฝากค่ะ แพลตฟอร์มชื่อ แลนด์ฟอร์โลน ของแพรรินนั่นเอง มีการ matching จับคู่นายทุนระหว่างนายทุนแล้วก็ผู้ขายฝากทุกเช้าเวลา เก้าโมง พร้อมให้นายทุนทุกคนรับดอกเบี้ยเต็มๆถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วพบกันค่ะ